สวัสดีครับอยู่กับช่อง Dream Service mdf ครับวันนี้จะมาขายสว่านแท่น5สปีดครับ เจาะได้13มิล เดี๋ยวจะถ่ายดูรายละเอียดให้ครบทุกจุดนะอันนี้เป็น สว่านแท่นขนาดเล็กครับ ก่อนอื่นฮะมาดูที่รายละเอียดของตัวมอเตอร์กันก่อนครับ เริ่มที่ตัวมอเตอร์ครับ รายละเอียดของมอเตอร์250วัตต์ครับ220โวลต์ใช้ไฟบ้านได้50เฮิรตซ์ 1.2 แอมป์ นะก็มีประมาณเนี้ย เฟส1นะฮะความเร็วอยู่ที่ 1420 RPM นะครับสำหรับความเร็ว อันนี้แชท B โพ4มีประมาณนี้ รายละเอียดของมอเตอร์ เดี๋ยวพาดูมอเตอร์บริเวณรอบๆครับ นี่ฮะ ฝั่งเนี้ยอันนี้เป็นตัวปรับความตึงของสายพาน ปรับความตึงของสายพาน ก็ยังใหม่นะสภาพโดยรวม ยังใหม่กิ๊บเลยครับเพื่อนๆ คือยังไม่ได้โชคโซนอ่ะ อันเนี้ยครบนะ ตัวหมุน ตัวเจาะนะครับ ขาจับตัวเจาะเนี่ยครบ อุปกรณ์ทุกอย่างครบ อันนี้คือสภาพยังดีเลยครับเพื่อนๆยัง สวยกิ๊บยังไม่ผ่าน คือใช้งานเนี่ยน้อยมากครับผมใช้งานน้อยมากตลอดระยะเวลา5ปีครับใช้งานมันมาน้อยมากเลย นี่ครับเป็นเกียร์5สปีด13มิล ครับเกียร์5สปีด13มิล อันนี้เป็นความเร็วนะครับตั้งแต่เกียร์1 2 3 4 5เขาก็จะมีเขียนบอกไว้ครบ name plate เนี่ยครบทุกจุดนะครับครบทุกจุด ไอ้ตัวเนี้ยสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้สบายนี่ฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้คล่องตัวครับดีดกลับเองได้นะเดี๋ยวเนี่ยฮะ สปริงดีครับดีดกลับคืนเองได้ครับ การใช้งานน้อยมากครับเพื่อน มาดูฝั่งนี้ ตัวสวิตช์ดับเครื่อง สวิตช์เปิดเครื่อง สายไฟ ครบทุกจุดครับตั้งแต่มากับตัวเครื่องเลย อันนี้เป็นฐานยึดฐานยึดก็ยังใหม่ๆยังสวยกิ๊บ มีน็อตอยู่3ตัวครับมันสามารถถอดประกอบแยกออกได้ เวลาส่งก็ส่งง่ายครับเพื่อนๆเวลาเคลื่อนย้ายง่าย น้ำหนักไม่หนักครับประมาณไม่เกิน20กิโลครับเพื่อนๆ นี่ฮะ สวยใหม่กิ๊บ อ่ะเดี๋ยวมาดู เปิดฝาครอบเป็นชุดพูลลี่ปรับความเร็วนะฮะ อยู่ด้านในก็จะมี nameplate บอกว่าปรับเกียร์1เนี่ยอยู่สายพานอยู่ตรงไหน เกียร์2สายพานอยู่ตรงไหน เกียร์3 4 5เนี่ยสายพานอยู่ตรงไหน เขาก็มีบอกให้ครับเพื่อน สายพานนะยังไม่มีรอยแตกลายงา ก็ยังใช้ได้ครับสำหรับสายพานเนี่ยพูเล่ก็ใหม่ๆเลย ใช้งานน้อยมาก อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือไม่นะ เดี๋ยวผมจะเดินเครื่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ฮะเสียงเครื่องเนี่ยนิ่งกิ๊บครับ เสียงเครื่องนิ่มครับ มอเตอร์เนี่ยนี่ฮะเวลากดใช้งานก็กดได้สบายเลยครับ เวลาปิดได้นะฮะแล้วเปิดใหม่ครับ สวิตช์ใช้งาน สวิตช์ปิดเปิดใช้งานของตัวเครื่องเนี่ยใช้งานได้ปกติไอตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับ แล้วตัวปรับล็อกเนี่ยความฝืดของด้ามจับเนี่ยมันก็สามารถปรับได้นะฮะเนี่ยฮะไอตัวนี้นะตัวปรับล็อกความฝืด สภาพเครื่องโดยรวมนะสภาพเครื่องโดยรวม 90% ขึ้นครับ ใช้งานน้อยมาก แบ่งในราคา 1,000 บาทรวมค่าจัดส่ง 1,000 บาทรวมค่าจัดส่ง เป็นสว่านแท่นเหมาะสำหรับงานเล็กๆ งานเล็กๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานไม้งานมิเนียมหรืองานเจาะเหล็กเล็กๆเหล็กบางอย่างเงี้ยเหมาะมากครับ เหมาะมากใครที่ต้องการอยู่ หรือใครจะเอาไปใส่แปรงปัดเอาไว้ปัดลวดปัดอะไรเนี่ยก็ได้ใช้งานได้ดีครับ ไอ้ตัวเนี้ยก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะนี่ฮะมันมีตัวหมุนปรับอยู่เนี่ยเวลาเราจะเอาตัวนี้ลงเราก็คลายน็อตออก เวลาจะเอาขึ้นก็คลายน็อตออก หลังจากนั้นเวลาจะล็อกก็หมุนล็อกครับชึบกึบเดียวอยู่แน่นครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทรวมค่าจัดส่ง สภาพมอเตอร์โดยรวมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์หรือตัวแท่นเนี่ยอยู่ในสภาพ 90% ขึ้นไปครับ สภาพดีมากครับ ถ้าเป็นของใหม่นะ ของใหม่เนี่ย 2,000 ประมาณ 2,000 กว่าสำหรับ 5 สปีด 13 มิล เครื่องเจาะขนาดเล็กนะ 1,000 บาทใครได้ไปคุ้มมากครับ เอามาฝากกันนะ ถ้าหากใครสนใจก็สามารถทักมาที่ ID Line ได้ หรือว่าโทรมาก็ได้ 093 381 4875 และ ID Line เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปครับ ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้รายละเอียดผมสามารถส่งให้ได้ นะส่งให้ได้ในไลน์อยากดูตรงไหน อยากให้ผมถ่ายตรงไหนให้ แล้วผมส่งให้ในไลน์นะครับ และที่สำคัญไม่มีเก็บเงินปลายทางและราคา 1,000 บาท ต่อรองไม่ได้นะครับ รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วสำหรับราคา 1,000 บาทห้ามต่อรอง เพราะตัวเครื่อง อยู่โอ้ถือว่าใหม่นะ ถือว่าใหม่ เพราะมันใช้งานน้อยมากเลย งานเจาะเนี่ยผมแทบไม่ได้เจาะอะไรเลย ผมเอามาใส่แปรงขัดลวด แปรงปัดลวดเฉยๆ แทบจะไม่ได้ใช้งาน อันนี้ขนาดเครื่อง 5 ปีนะ เครื่อง 5 ปีครับ ยังใหม่ขนาดนี้เลย ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ สอบถามได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ อยากรู้จุดไหนฮะ ผมสามารถถ่ายให้ได้ทุกจุดนะครับ บอกรายละเอียดก่อนสั่งซื้อได้ทุกจุด ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อครับผม สวัสดีครับ